ข้าวหอมเล่นอะไรคะ
กิน
เล่น ดินทรายเหรอลูก ตักทรายเหรอ ตักทรายเหรอคะ
ใช่
ใช่ อันนี้อะไรอ่ะ
หอย
อะไรนะ
หอย
โอ้เก่งจังเลย หอย รู้จักหอยด้วย อันนี้คืออะไร
กิน
ก้อนหิน
นี่เหรอ
ก้อนหิน อันนี้ล่ะ
หอย
หอย หอมตักอะไรลูก
จะกิน
ตักดิน ดินทราย ดินทรายเหรอลูก ถ้วยจานกับมาเล่นเบิร์ด อ่า ตักทราย ให้แม่เล่นด้วยได้ไหม
อะ
ให้แม่เล่นด้วย โอ้ ให้แม่เล่นด้วย ให้แม่ตักทรายด้วย อ่า ตักทราย ตักทรายให้เต็มเหรอ อ่ะ ตักใส่ในนี้ อ่า หนาวไหม ข้าวหอมหนาวไหมลูก
น้
หนาว เต็มหรือยัง ทรายเต็มหรือยัง อืม โอ้ ตักใส่ถ้วยเลย โอ้โห ใส่มือแม่ไหม โอ้โห ทรายเต็มเลย เอ้า ใส่มือหอมด้วยเหรอ โอ้โห ระวังมันปลิวเข้าตานะลูก ปลิวเข้าตานะ โอ้โห เต็มมือเลย เต็มมือหอมเลยอ่ะ ปลิวเข้าตานะลูก อย่าใส่มือ นั่น มันจะปลิว ลมมันพัด ปล่อย ปล่อยลูก ปล่อย เออ ตักแต่ถ้วยก็พอละ อ่า โอเค ลมแรงมากเลยวันนี้ อ้าว วันนี้ลมแรงมาก น่ะ วางมันปลิวเข้าตานะ อ้าว ทรายมันไหลลงเหรอ นั่น สนุกไหมเนี่ย อ้าว ทรายมันไหลลงแล้วบัดนี้ โอ้ โอ้โห อ๋อ โอ้ เต็มหรือยัง
เกม
เต็ม
เกมแล้ว
เต็มแล้ว เต็มแล้วบ่
เกม
อ๋อ อันนี้อะไร หอม
ยิง
ลิง อู้ ลิง ลิงหน้าตาแบบนี้ ใช่ลิงเหรอ ใช่ลิงเหรอลูก ตัวอะไรนะ
ยิง
เนี่ย ตัวอะไร แล้วนี่ล่ะ
ยิง เงา
ตัวนี้ตัวอะไร เนี่ย ตัวอะไรนะ
ดู
เป็นเทนเหรอ
เกม
เป็นเทน ตัวนี้เลยนะ เนี่ย โอ้ นี่อะไร
ยิง
ลิง ลิงหอมเหรอ ลิงหอม ลิงหอม
ไลฟ์สดที่ละจอย จอย